หาว่าเป็นสแกมเมอร์ค่ะ
หอยแครงหอยแมงภู่มาแล้ว หอยแครงหอยแมงภู่มากันใหม่ๆไม่จากรถสดจากทะเลเอาเรียกว่าขึ้นจากทะเลเราก็มาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านเลยนะครับ
คนไทยรักชาติแต่ก็ติดตลกอยู่ในสายเลือดค่ะคุณผู้ชมโซเชียลในชอบใจกันใหญ่นะคะกับคลิปนะคะภาพและเสียง AI ล้อฮุนเซนค่ะพูดเป็นภาษาไทยด้วยขายของได้สารพัดอย่างนะคะทั้งเฉาก๊วยชากังราวหอยแครงหอยแมงภู่ถ่านไฟฉายตากบล้อว่าเป็นพ่อค้าฮุนเซนไม่โกรธค่ะจะขายอะไรขายไปแหมอาชีพสุจริตนะคะแต่พอโดนมุก call center อ้อนขอ True Money เข้าไปแหมถึงกับหัวร้อนเลยทีเดียวออกแถลงการโต้ข่าวเลยค่ะเรียกว่าที่ผ่านมานะคะฮุนเซนเนี่ยประเมินโซเชียลไทยพลาดไปเยอะนะคะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะร้อนนะคะหนาวหนาวร้อนร้อนเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดบัญชีส่วนตัวของตัวเองนะคะกั้นการเข้าถึงของชาวเน็ตไทยค่ะเมื่อหัวหน้าแก๊ง call center โดนคนไทยปั่นนะคะถึงกับต้องออกโรงแถลงการเลยว่าผมไม่ได้พูดนะคะเราพาไปดูค่ะอะไรบ้างที่ฮุนเซนไม่ได้พูดแต่ว่าคนไทยเขาถูกใจมัดรวมเอาอาชีพใหม่ของฮุนเซนมาให้ได้ชมกันค่ะไปดูกันว่าขายอะไรบ้างเริ่มจากคลิปแรกค่ะที่หลายคนน่าจะเห็นกันไปบ้างแล้วนะคะเฉาก๊วยชากังราวค่ะ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับ
สำหรับพี่น้องบ้านนาบ้านในบ้านซ้ายบ้านขวา หากสนใจติดตั้งรางน้ำฝนรางน้ำฝันเพียงแค่โบกมือดักควักมือ ให้เห็นเราจะไปอุอีอาทันที
ก็บอกว่าถ่านไฟฉายตรากบไม่ใช่ของนอกส่งมาขยอมเงินไทย และไม่ใช่ของทำภายในที่โกยกำไรส่งออกนอกถ่านไฟฉายตรากบทำในเมืองไทยโดยให้เงินกำไรหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทยทำให้ดุลการค้าของไทยดีขึ้น ฉะนั้นนอกจากผมจะเคยชอบตีกบ ชอบกินกบ ชอบเพลงพม่าแทงกบ และชอบเล่นไพ่กบและเดี๋ยวนี้ผมยังชอบถ่านไฟฉายตรากบอีกด้วย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะล้อยังไงยังไงนะคะที่ผ่านมาฮุนเซนแหมลูกผู้ชายใต้แสงจันทร์วันเพ็ญเซเลอร์มูนนะคะไม่เคยโกรธเลยแหมใจเย็นเย็นนะคะไม่โกรธไม่เคืองสมเป็นชายชาติทหารจริงๆค่ะล้อว่าเป็นพ่อค้าอ้าวล้อไปไม่โกรธอาชีพสุจริตขายเฉาก๊วยชากังราวก็ได้นะไม่เป็นไรแต่ว่ามาล้อว่าเป็น call center เป็นสแกมเมอร์เป็นมิจฉาชีพนี่แหมอันนี้แหละอันเดียวที่ทนไม่ได้นะคะ
สวัสดีครับ ผมฮุนเซน ตอนนี้ผมกำลังจะระดมทุนเพื่อสร้างกองทัพที่จะรบกับไทย กรุณาเติมเงิน True Money ให้ผม300 บาท แล้วผมจะให้ผลตอบแทน คืนคุณเมื่อรบชนะเป็นเงิน 50,000 บาททันที